ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ของชาวธาตุลม ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ ถ้าเป็นแบบรายธาตุช่องกวางนับแบบตะวันตกค่ะ สามารถดูวันที่ได้ด้านล่างเลยค่ะ เอ่อ ในคลิปนี้จะเป็นหัวข้อที่ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ จะเป็นคำทำนายโดยรวมไม่ได้อ้างอิงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลย เอาแค่ว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาที่กวางอ่านในตอนแรกถ้ามันตรงนะคะ ก็สามารถดูได้จนจบคลิปเลย แล้วในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ดูเวลาไหนก็ได้ ไม่จำกัดเวลาค่ะ เออถ้าเกิดว่าคุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะคะ รอคิวไม่นานค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันนะ ว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่าลืมกดติดตามกวางนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ จะได้ทำคลิปให้ดูกันนานๆนะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ สามไม้ค่ะ อ่า ตามด้วย Justice จ้า มีความโลเลอยู่ในใจเนอะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบมาทำไมเนี่ย กวางมองว่าสถานการณ์ความรักที่คุณกำลังเจอตอนนี้มันมีเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น นะ อืม แล้วตัวคุณนั้นก็มีความโลเลอะ โลเลว่าจะเอายังไงดี รู้ละ รู้ จะจับได้ละ รู้ จะไปต่อดีไม่ไปต่อดี ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณมาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ ไพ่สามไม้เนี่ย มันขึ้นเลขสามอะ เลขสาม รักเราสองสามคนนะคะ อืม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ ไพ่ Justice อืม อ่ะ มาดูต่อค่ะ สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง อ้อ สามไม้เนี่ยกวางยังมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ เพราะว่ามันห่างไกลกันหรือเปล่า มันก็เลยอาจจะ เอ่อ บางทีนอกลู่นอกนอกนอกลู่นอกทางไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงเนาะ แปดถ้วย อืม Devil นั่น Devil มาอีก สี่ไม้ บางคนเนี่ยมีสถานะเป็นแบบครอบครัวกันแล้ว อยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ เออ แล้วก็ เกิดกับการ ที่มีตัวแปรเข้ามาทำให้คำว่าครอบครัวคำว่าเป็นแฟนกันเนี่ยมันสั่นคลอนนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วก็ได้ แต่ด้วยความมันเป็นครอบครัว ด้วยความที่อีกฝ่ายรักเป็นแฟนกันนะเนาะ เขาก็คงจะต้องเรียกกลับไป เขาก็ยังเหมือนแบบขาดคุณไม่ได้อะ ถึงไปนอกใจคนไปนอกใจก็จริง แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังขาดคุณไม่ได้ ยังอยากให้มีคุณอยู่ เพราะตัวคุณนั้นเป็นคนที่ อบอุ่นน่ะ เออ รู้สึกอบอุ่น เวลามีคุณแล้วคุณดูแลทุกอย่างอะค่ะ ไพ่เดวิลก็ยังคงเป็นราศีมังกร เมื่อกี้มีราศีตุลแล้วก็ราศีมังกรนะคะ อืม บางคนเนี่ยคือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ แล้วก็โดนรั้งกลับมานะคะ ขอต่อค่ะว่าสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ราชินีถือเหรียญค่ะ Temperance ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่การที่เขารั้งคุณเอาไว้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องของ คำว่ารักอย่างเดียวนะคะ หรือว่าคุณดูแลดีอย่างเดียว หมายถึงเรื่องเงินด้วยค่ะ ตัวคุณนั้นน่ะ อาจจะมีฐานะดีกว่าเขา พอคุณออกไปเนี่ยลำบากไง ก็เลยเรียกให้คุณกลับมานะคะ คนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ดูวันที่ได้ด้านล่างเลย Temperance กวางมองอีกว่าอาจจะมีคนราศีธนูด้วยนะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณวุ่นวายใจ ในความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้มีแค่สองคนแน่นอนอะ มันมีแค่มีสามอะ แล้วก็ไปไปมามา พอเวลาคุณออกไปแล้ว คุณเดินออกไปเลิกแล้ว เขาก็พยายามรั้งคุณกลับมา พยายามหาสมดุลชีวิตให้คุณอยู่ด้วย แล้วก็อีกคนนึงอยู่ด้วย คลิปนี้มันอาจจะดูใจร้ายไปนิดนึงนะคะ เออ ในสถานการณ์เนี้ย นะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูทางเลือกทีหลังนะคะ กวางขอเปิดอีกนิดนึงดีกว่า สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้ ไพ่เล่าเรื่องอีกเนอะ ให้ไพ่บอก มีไพ่เจ็ดถ้วย ย้ำค่อนข้างมั่นใจค่ะ เจ็ดถ้วย แล้วก็ ราชาถือเหรียญ แล้วก็ตามด้วย Strength คนนั้นอาจจะมีราศีสิงห์ด้วยก็ได้นะคะ เออ มองมองว่าคนนี้ก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาค่ะ ตัวเขามีทางเลือกค่อนข้างเยอะ นะ เห็นไหมว่าเขาอะ เขาก็อยู่แบบขาดคุณไม่ได้ เขาก็อยากให้คุณกลับมาดูแลเขาตลอด มาเผลอๆเนี่ยตัวคุณก็ยังขาดเขาไม่ได้เหมือนกันนะ ต่างคนต่างขาดกันและกันไม่ได้ค่ะ อืม มันมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึก อาจจะเป็นเรื่องบ้าน เรื่องเงิน เรื่องงานนะคะ มันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ทำให้สองคนมันยังคงติดกันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางเลือกกันค่ะ ไปดูในหัวข้อนี้คำตอบของหัวข้อนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เรามาต่อกันที่หัวข้อกันค่ะ ว่าไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ กวางจะแบ่งออกเป็นสอง choice ค่ะ choice แรกนะ ก็คือถ้าคุณไปต่อความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เออ จะดีขึ้นไหมนะคะ เขายังรักเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ choice ที่สองก็คือถ้าคุณหยุดไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้ ถอยหลังให้ความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณจะหยุดได้ไหม คุณจะเวียนกลับไปหาเขาหรือเปล่า เขาจะวนกลับมาหาคุณหรือเปล่า จะมีใครใหม่เข้ามาไหม อ่า เป็นแบบนี้นะคะ สองเวเนาะ อ่ะ ฟังให้ครบนะ อ่ะ มาเริ่มกันค่ะ กวางขอเวแรกก่อนเลย สับไพ่อีกรอบหนึ่ง ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ให้กวางด้วยนะคะ หรือกดติดตามกวางด้วยนะคะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ว่าถ้าจะไปต่อเป็นอย่างไรบ้างคะ สิบไม้มาเลยจ้า สิบไม้ อ่ะ มือสั่น ขอโทษนะคะ พอดีกวางไม่ค่อยสบาย มาต่อค่ะ Chariot นะคะ ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญแล้วก็ตามด้วยสี่ไม้ค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ คือสองไม้ค่ะ กวางมองว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าไปต่อเนาะ มันก็ยังคงห่างกันอยู่อะค่ะ เออ ยังมีความรู้สึกที่ห่างกันอยู่ เออ ตัวห่างใจห่าง เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้มีความหวานชื่นขึ้นมาเลย ใจเย็นๆนะชาวธาตุลม ใจเย็นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดีอาจจะต้องกดข้ามเอานะคะ กวางอ่านไปตามไพ่ค่ะ กวางไม่สามารถอ่านให้มันดีแล้วอวยกับทุกอย่าง กวางรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ principle ของกวางอ่ะ เออ มันไม่ใช่หลักการที่กวางต้องยึดถือนะคะ เออ กวางมองว่าถ้าไปต่อนะคะ มันก็ยังมีความหนักอกหนักใจอยู่เห็นไหม เป็นเดอะแบก เออ ยังมีความหนักใจอยู่ แล้วก็บางทีรู้สึกกล้ำกลืน พูดไม่ได้ แสดงออกไม่ได้นะคะ ยิ่งแสดงออกมีการฉุนเฉียวเกิดขึ้น อืม เหมือนยิ่งแสดงออกคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย เขายิ่งห่างไปเรื่อยๆ ห่างไปเรื่อยๆ เลิกได้ไหม มันเลิกไม่ได้อ่ะ มันมีความรู้สึกแย่แหละ แต่มันเลิกไม่ได้ มันคือครอบครัว บางท่านอ่ะ คือวางแผน ถ้าเป็นแฟนกันก็อาจจะวางแผนแล้วว่า เออ คนนี้เป็นคนในครอบครัว คนนี้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปจนตลอดอะไรก็ว่ากันไป หรือบางท่านเนี่ยเป็นครอบครัวกันแล้ว เป็นสามีกันแล้ว สามีภรรยากันแล้ว หรือว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแล้ว พอเวลามันจะเลิกเนี่ยมันก็อาจจะเลิกยาก มันก็เลยกล้ำกลืนอยู่ตรงเนี้ย รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง รู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยเราจะต้องเป็นเดอะแบก ก็โอเค อยู่ได้ เนาะ เอ่อหรือว่ามันอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่มีไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ เขาอาจจะยืมเงินคุณคุณไป เออมันอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเรื่องทรัพย์สินเข้ามามันทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าออกจากความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะศูนย์ไง เออหนี้ตรงนั้นมันอาจจะหายไปเลยหรือคุณอาจจะต้องไปชดใช้หนี้คนเดียวก็ได้ มันเลยมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังเกี่ยวพันอยู่มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกละในของธาตุลมในคลิปนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกละมันเป็นเรื่องของ ภาระ ที่มีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นลูกเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินอย่างที่กวางว่าไปนะคะ แล้วก็มีความห่างกันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะเนี่ยมันไม่ได้มีความหวานไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลยค่ะ ที่แสดงออกถึงความรักความรู้สึกเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้มีเลยมีแต่ไพ่ไม้ทั้งนั้นเลย อืมนะคะมีความเหนื่อยใจเหนื่อยหน่าย คุณเนี่ยกับเขาอะ มันมีอะไรที่มันจะต้องร่วมกันอยู่อนาคตเนาะที่มันต้องผูกกันอยู่อะค่ะ มันก็เลย มันเลยต้องเป็นแบบนี้ นะคะ มีแฝงไปด้วยความรู้สึกแย่ อะมาดูอย่าเพิ่งท้อแท้ค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้ มาดูนะคะว่าชาวธาตุลมถ้าคุณจะหยุดกับความสัมพันธ์นี้แหละ เออลองสักตั้งนึง เออถ้าเกิดจะออกมาล่ะ หรือว่าบางทีว่าจะอยากจะทำจริงก็ได้หรือว่ามันอาจจะเป็นจินตนาการก็ได้เดี๋ยวกวางจะมาดูจินตนาการของคุณว่าออกมาแล้วมันจะไปทิศทางไหนนะคะ ขอไพ่หน่อยค่ะขอไพ่หน่อยถ้าเกิดว่าจะหยุดล่ะความสัมพันธ์นี้ไม่ไปต่อแล้วนะคะไม่เอาแล้ว ไหนมาดูซิ แปดดาบ หกเหรียญ อัศวินถือดาบ สิบเหรียญ Tower เออ กวางมองว่าออกไม่ได้ ชาวธาตุลมคิดว่าออกไม่ได้ถ้าออกปุ๊บถ้าคุณรู้สึกว่าเออบอกเขาว่าเลิกกันเถอะ หย่ากันเถอะอะไรก็ได้แล้วแต่คืออยู่ห่างๆฉันเลย ระเบิดลงนะ เขาจะนำปัญหามาให้การที่คุณมาดูคลิปนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าว่าเขานำปัญหามาให้เลิกไม่ได้แต่ก็อยากจะจินตนาการอะอยากจะนึกถึงตอนที่มันเลิกกันแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ ดังนั้นเนี่ยกวางเปิดไพ่มาให้แล้วค่ะ มันก็ยังคงอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถไปไหนได้ก็ยังคงต้องอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยไปตลอด เพราะบางอย่างอย่างที่บอกไปอ่ะมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาอย่างที่บอกไปอ่ะบางท่านเป็นครอบครัวแล้วไง มันมีอะไรที่ต้องคิดเยอะกว่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน เขาอาจจะเป็นเจ้านายเราก็ได้ เขาอาจจะช่วยกิจการเราก็ได้ มันก็เลยแยกจากกันไม่ได้ค่ะ อืม แล้วเผลอๆเนี่ย การที่คุณพอเลิกกันเนี่ย เขาก็ ยิ่งเข้าหาคุณเลยอะ ว่าทำไมเลิกกันเพราะอะไรฉันไม่ดีตรงไหน ทะเลาะกันอีกบ้านแตกอีก นะคะ เนี่ย ตัวคุณรู้อยู่แล้วนะ มีไพ่แปด แปดดาบ รู้อยู่แล้วว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง แต่ว่ามันไปไม่ได้ เออ กวางเข้าใจนะ กวางเข้าใจ ว่าสถานการณ์นี้เป็นยังไง คือคุณไปไม่ได้ ไปทางไหนก็ไปไม่ได้ พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเอง และการที่พึ่งตัวเองเนี่ย ก็มีแต่คนเอาปัญหามาให้ ทุกอย่างมัน มัน มัน มันรัดตัวไปหมดเลยค่ะ มันเหมือนอยู่แล้วแบบ เออ อาจจะบางท่านเนี่ยอาจจะนึกถึงเนี่ย มีไพ่หกเหรียญเนอะ เออ คงทำบุญมาแค่นี้แหละ อาจจะเพราะว่าเราเป็นคู่กรรมกันแหละ เลยต้องอยู่ อืม เพราะว่า เลือกแล้วอ่ะ ฉันเลือกเอง ฉันเลือกเอง คนนี้ฉันเลือกเอง ฉันโอเค อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการท่องแบบนี้เกิดขึ้น นะคะ อันเนี้ย อย่าเพิ่งไป เอ่อ ความรู้สึกดาวเนอะ อย่าเพิ่งไปคิดมากนะคะ มันเป็นไพ่อ่านทั่วไป เออ คิดซะว่าดูแบบเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องแบบ เออ เดี๋ยวเอาไปคิดคิดมากอีก กวางไม่อยากให้ไปคิดมาก แต่ว่ากวางอ่ะอ่านไปตามไพ่ กวางไม่อยากอวยไง อืม คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ <laughs> นะคะ อ่ะ จบแล้วสำหรับชาวธาตุลมแบบตึงๆนะ สำหรับชาวราศีกุมมิถุนตุลค่ะ อันนี้เป็น Timeless ค่ะ ดูตอนไหนก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูหัวข้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าเออลองทำคลิปนี้ให้หน่อยนะคะ ถ้ากวางมีเวลากวางจะทำให้เลยนะคะ อ่ะวันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด กด กดไลค์คงไม่อยากมีใครกดไลค์อะไร กด subscribe กวางหน่อยนะคะนะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย